เบิ่งซุปเปอร์ยาวเนี่ย เราก็มีความสุขคักแท้ <laughs> ก็เป็นหยังคือมีความสุขคักแท้ก็ว่า
ซุปเปอร์ยาวมันบ่ ซุปเปอร์ยาวบ่มีความสุขแต่
แม่น ซุปเปอร์ยาวมีความสุขคักแม่
มีความสุขตัวเนาะ
ซุปเปอร์ยาวมีความสุขเจแว่นก็ดีใจนะ
ครอบครัวเฮาครอบครัวเฮามีฮอด4คนเนาะ
เอิ้ง
มีความสุขบ่
มีแต่ผู้สาวผู้งาม
มาเหงามาสวงหนึ่ง ครับ FC โทนี่
นี่ค่ะสาวสาว
ครับผม
สาวน้อยกับสาว นี่ค่ะไปซื้อของมาเมื่อกี้ค่ะนี่ น้ำมันเครื่องกับกอง
อย่าถ่ายนะเห็นว่าเปลี่ยนวะ
<laughs> เอาให้ทายเนี่ยให้ทายเนี่ย
เออเป็นนี่เราเป็นได้วะ
ใส่มันดิ มึงเอาทิมดิ
บ่ได้
ว่ามันเอา อัน ของมันทิมลงน้ำ
เมื่อเช้านี้
เปลี่ยนได้แค่เนาะ
เช้านี้อันนายออยเลอร์ มันขับรถแห้งเกินครับเช้านี้ไปเบิ่งด้วยหน้ารถเจ้าล็อกกี้แตกเลยเห็นบ่นี่ ออกเลยนี่ไฟ นี่ ถลอกเลย ถือค้างรถไถมือเช้านี่ พากันกระตุกรถ
ได้เนาะ
<laughs> นี่ ขับแรงเกินนะ ว่าแม่นเราเห็นผู้สาวหลายเราเลยใส่ว่าถือว่า
ตื่นเต้น
มาเอาไหม
เอาไหมเอาไหม ต้องเอาน้ำมันใส่กันเลย
ดูออยเลอร์ครับดูออยเลอร์ ออยเลอร์จะนอนเอาเลยครับ
บาย
ไม่ ต่อค่ะ
พูดได้แล้ว
ได้ยังคะ
มันยกหัวดำซอยกันได้บัด
เดป้าลูกไส้ข่อย ลุยคักๆจิบ่ขอเงินซื้อรถมอไซค์อีกติ
เกิดน้ำผู้สาวหลายแล้ว
<laughs> นานว่าแล้วว่าแล้ว
เลือกของมาก็ได้ มาแม่เห็นผู้สาวบ่ได้นะ
สาวอะไร
หยุด
โอ้ยยังมา
เด้อบ่มึงนี่ ใครบอกให้ทำ
เอ้ย
ใครบอกให้ทำ ได้นี่ตามไม่ได้นะนี่อย่า หยุด เออ
โอ้ย
แต่หน่อยไร แต่หน่อยไร เออ มาแม่
ไม่ยอมเลย
มา
เห็น
เป็นจังไหนก็ว่า มาตีเอา ทำอะไร
อืม
ทำอะไร
ต้อง
นิสัย
ต้องถามสาวตันนั่นเนี่ย
เอามายังไงซุปเปอร์เน่ามาเพราะมันไม่ได้มาจากตันมันอยู่น้ำซุปเปอร์เน่ามันเปลี่ยนเลยพี่น้องมันมาอยู่น้ำซุปเปอร์เน่าแล้วกับชาวตันมา
ซุปเปอร์ยาวสิแก่ตัววางได้ซุปเปอร์ยาวอ่ะ
อยู่กับตันมันเป็นหมาหนารัก มันอยู่กับซุปเปอร์เน่าเปลี่ยนเลยนะ อันนี้ลูกมา
มันสั่งมาเอานิสัยคนไป
เอาลูกเอาเข้าไป เอา
คนเลี้ยง นิสัยของคนเลี้ยงวะ
เออ
ใส่คนเลี้ยงอะ เป็นต้นไม้เถอะลูก เอาละพอแล้วละพอแล้ว
เจ้าเทอร์โบทำอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ
น้องเทอร์โบไปไหน
กันนะครับที่ ยิงเมืองครับผม
มาเล่นทงจ้ะพี่น้องมาเล่นทง
เซ็กซี่จังเลย
มีแต่คนสวยๆค่ะ ดูค่ะซุปเปอร์ยาว วันนี้ซุปเปอร์ยาวมีกำลังใจ สาวๆมาให้เพียบเลย เป็นยังไงน่าอิจฉาเขาไหม น่าอิจฉาเขาไหม
ดีใจด้วยมีแฟนมา3 คนเนาะ
คักบ่พี่น้องคักบ่ คักบ่
มีแฟน3 คนครับ
นี่ค่ะ คันนั้น นะคะ รถสาวนุ้ยค่ะมาให้กำลังใจซุปเปอร์ยาว
เจ็บจังเลย
ยิ้ม ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ คนอะไรเสน่ห์แรงไม่เบา <laughs> คันนั้นค่ะ คันนั้นของ สาวตันค่ะคันนั้น สาวตันก็มาให้กำลังใจ ซุปเปอร์ยาวเหมือนกันค่ะ อันนี้เขามีความสุข เขามีความสุขมากเลยนะคะ
มันเป็นสปริงแม่มันต้องดัน
ไอ้ กองเก่ามันใส่ว่าเบิ่งมันเทียบกันมือมันยาวกันโอ้กองเก่าบ่มันใส่
เรียนแห้งไรค่ะ ค่ำแล้วค่ะ
กองไม่ได้บัด
มันไม่เหรอมันจะใส่
กูถามมาใส่มันใส่เก่ามัน
คลิปนี้ก็
เทียบกันเบิ่งรูมันยาวเกินกันบ่
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
มันยาวเกินกันบ่
บ๊ายบาย
เอาของให้กูผิดอันบ่